อ่อนแล้วบ่นี่
<laughs>
บินจ้าบินบินฟินแฮง
นี่ครับพี่น้องสุดนี่
หามุมใหม่ที่ละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้พาพี่น้องปีนภูปีนเขาคือเก่าจ้า
นำหาเห็ดบดคือเก่าแล้วครับพี่น้องเพิ่นกำลังออกเนาะ
แม่นจ้ะ
กำลังแตกใหม่ๆครับเก็บบ่ได้เมื่อวานครับพี่น้อง
ไปจ้าดูน้องเฮาสองคนจ้าพี่น้องสิเหลือบ่เนาะ
แม่นครับ
สิได้ค้อนไม้เพิ่มบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
แต่ครับ
พี่กัดได้ล่ะ
กะป่าบ้านน้องเมฆคือเก่าแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับ
ขึ้นภูเนาะจ้าพี่น้อง ไปจ้าดูน้ำเฮาสองคนจ้าดูน้ำสาวอยู่บ่าวในเบิ่งจ้ามื้อนี้พกมาสองตาสิได้ใส่สองตาบ่จ้าไปกันเลยจ้า
ครับ
เดี๋ยวได้แนมเบิ่งจ้าพี่น้อง อุ้ยแตกขึ้นนำเรื่อยๆจ้ะ
นี่ครับ แต่ก็มีผู้หยิบเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานนี้น้อยๆครับ มื้อนี้ก็บ่ทันใหญ่เนาะ
จ้า
เบิ่งครับพี่น้อง
แม่นเบิด
คันแม่นใหญ่นี่บินเบิดเดะนี่เนาะ
จ้ะ
มาคอนนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง ดอกหน่อยเนาะ แม่นคอนน้อยๆเลยครับ แม่นเบิดครับ ปูน
มาก่อนใดก็คือเก่าจ้ะพี่น้อง วันนี้พักให้มาอาย
ครับผม ครับพี่น้อง เก็บบ่ได้เนาะ
จ้ะโอ้ยมื้อนี้คักแฮงจ้ะพี่น้อง
เป็นอีกคือเก่าครับ
เอาหยิบแต่อัด
สิมีขอนหนาวะเนาะ
จ้ะดูน้ำเฮาเรื่อยๆจ้ะ หยิบเอาแต่
มาหลายขอนแล้วครับโอบขอนก็คือทายให้เบิ่งแล้วเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เก็บบ่ได้ครับ
หยิบเอาแต่ตัวใหญ่เนาะ
บ่ได้เก็บ
อะไร
เอาก็สิเอาอันใดพอเอาได้แล้วครับพี่น้อง สำนีไข่เนาะ
มามื้อนี้ จ้ะ มามื้อนี้พี่น้องเฮานอนอยู่รุม
<laughs>
เกือบสิบจ้ะ เอาบ่ว่ากันเรื่อง
พี่พี่
หากินหาอยากเนาะ
ครับผม
ไผก็อยากจ้ะโอ้คันรุ่นนี่ แก้ว เฮ้ยขันใส่นี่ตามที่เฮาเห็นมานี่บ่
แนมบ่เห็นคอนครับพี่น้อง
บินเนาะ ใส่แกงเด้อจ้ะนี่
<laughs> คือสิหลอดหยางเนาะ
แม่นจ้ะ เอาใส่เหรียญจ้ะ
พอเอาได้เนาะ
จ้า
พวก ตุ่มเอาบ่ได้ครับพี่น้อง
เอาดอกเอาไว้เก็บใหม่ๆไผก็เก็บบ่ได้ดอก
นอกจากสิโพโลเนาะ ก็สิเลาะเก็บอันเก็บได้เนาะแม่ป้ามี
จ้ะ
ไอ้ที่เป็นตุ่มๆทายให้เบิ่งก็ลุ้นกันอีกมื้อหน้าครับพี่น้อง สิยังบ่เนาะ
แม่ แม่นจ้ะ
คันยังก็สิเป็นตะเบิ่งครับ
เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องแต่คือน้ำกลนเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็ พี่น้องก็หลายแน่เนาะ
ครับผม
ไผก็อยากจ้ะพี่น้องเฮ็ด
หูขาวหูขาวเนาะ
แม่นจ้ะ แบ่งกันเก็บไปซั่นละ
ไต่ทองคอนครับพี่น้อง เก็บก็ยากแน่เนาะ
จ้ะ ถ้าจำนี่เบิดเนาะ
ครับผม
หาบจ้ะ เฮ้ยรุ่นนี้ เอาเอาตัวเอาได้ละ ขันใหญ่นี่อลังการคักจะเฮ็ด
แต่ผู้นั้นก็ยิบผู้นี้ก็ยิบเนาะ สิไปพอบ่ครับคอนบ่ทันมีคนยิบเลยเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ พอได้ครับพี่น้อง มีขามีแข้งเนาะ
จ้ะ เอาซึ่งว่าใหญ่ก็ถือว่าใหญ่ไว้เด้นี่เนาะ
แม่นครับ
ผู้เก็บอยู่เทิงขอน
อาจสิบ่ทันมีค้อนบินครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ
อืม ต้องมีจ้ะต้องมี ต้องมีให้แม่ป้ามีได้ขอบคุณค่ะ หน่อยเนาะ รุ่นนี้ได้เบิดจ้ะ มา
มีอีกบ่
ดิ เอาตัวที่เอาตัวตัวยิบได้ละ มา พวกสองตาพุ่นเด้
<laughs> ว่าเฮ็ดเพิ่นสิใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ้อก็คือเก่าครับ ขอนใดขอนบ่คือเก่าครับพี่น้อง
สะสมจ้ะแต่ขนาดเงินยังสะสมเทอละเล็กเทอละน้อยแต่ก็หลายเองเนาะ เฮ็ดเฮ็ดก็คือกันจ้ะ
ครับผม
สะสมไปเทอละเล็กเทอละน้อย นี่ก็เต็มสองตาเองละ ของทุกอย่างก็เริ่มจากหนึ่ง
อ้าวว่าแต่ได้เก็บครับพี่น้อง ว่าแต่เมื่อหอดเฮือนครับ บางเทื่อบ่จำเป็นต้องบินก็ได้หลายคือกันครับพี่น้อง
สะสมเนาะ
แม่นครับแต่ว่าบินมันได้ไวเนาะ
จ้า
ดีแห้งรุ่นนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็ รอบ่ได้แล้วครับพี่น้อง
นี่รุ่นนี้พอดีสวย
ว่าเราเคยปล่อยไว้เนาะ
จ้ะ
บ่ยั่งครับพี่น้อง
อืมอันใดพอเก็บก็เก็บอันใดพอพอเก็บก็เอาไว้คือเก่า
มานำเบิ่งคือเก่าเนาะ
จ้ะ น้ำกลัวจะว่าจะเป็นเห็ดแห้งเห็ดกระด้างพุ่นละหมู่เฮานี่
เมื่อวานเราบ่ได้หยิบเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้
หยิบเอาจังไดเอ้ยเนาะ ใหญ่ไว้บ่เห็ดนี่
บ่บ่ใหญ่ดอก
เพราะแต่ว่าได้หยิบไว้
ฮึ
นะไปต่อก่อนนะ
เอา ไปต่อครับ
เอ้ยถ้าหลุดนี่จ้ะพี่น้อง บิน ขึ้นตาพอ
แต่ว่ามีบ่หลายเนาะ
จ้ะ
ใส่น้อยๆเก็บบ่ได้หลายครับพี่น้อง
หลายแห้งหน่อยๆนี่ โอ้ยพุ่นน่ะ พอเต็มค้อนก็เก็บบ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นน้อยเนาะ
ครับผม
โอ้ยถ้าได้แบบนี้จ้า งามแฮงเนาะ
ครับผม
แต่หากบ่หลายจ้ะพี่น้อง เอาดูน้ำกันไปเรื่อยๆจ้ะ เอาสะสมจ้ะ โอ้ยยามใดสิพอโอบคอน พอโอบแต่เก็บบ่ได้ <laughs> นะเก็บน้ำงาไปก่อนก็ได้ โอ้ยแต่มันเหลือเต็มก่อน ตรงนี้จ้ะ
เป็นดอกเรือเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้เฮานำก้นครับ โอ้อีกดอกนึง ครับ ดอกงามอยู่ครับ มื้อนี้มองที่เห็นไว้ก็ พี่น้องนอนเฝ้าเบิดสมองเนาะแม่ป้ามี
จ้ะ
รูปเบิดเลยครับ
เราก็ออกมาจากภูนวลนั่นเนาะ
ครับผม เป็นผู้หน่วยใหม่เบิ่งครับพี่น้อง เป็นจะได้แม่ป้ามี
อุ้ย น้ำติ๋วกับทอ
อู้ยครับพี่น้อง ยกขึ้นแน่นะยกขึ้นได้บ่
อู้เอาไปได้เอาไปได้
บ่ได้เนาะ
นี่แต่จังสีเนาะอันนั้นเห็นเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นกันมื้ออื่นด้วยจ้ะพี่น้องสิเหลือบ่
ว่าอันเห็นไว้เมื่อวานนี่บ่เหลือครับพี่น้อง
อู้ โหดแฮง
เอาเบิ่งเบิ่งของมื้อนี้สิเหลือบ่ครับ
มื้ออื่นสิเหลือบ่เนาะ
นี่แหละครับเหตุผลที่บ่ค่อยถ่ายค้อนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ผู้เพิ่นเคยเก็บเพิ่นก็มาครับพี่น้อง
เออ เดี๋ยวเพิ่นให้ก็เก็บคันบ่เหลือเฮาก็บ่ได้เก็บละ
อ้าว ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ
ถ้าเป็นจังสีเนาะขอนนั้นเนาะ
ครับพี่น้อง แม่นครับ
แม่ปาเมนสิ
มื้ออื่นก็มาส่องเบิ่งคือเก่าแล้วครับคันพี่น้องบ่มานอนเฝ้าเนาะ
เนาะ อ่ามานอนก็มาคือเก่า
ค้อนหลอนครับ พอเอาได้เอาเลยเนาะ
จ้ะ อะไรอยู่ซ้ำนี่
มามาเฮาบัดนี้
เป็นของเฮาแล้วบ่
เป็นของเฮาเลยหักบ่หลายดอก
เออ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 โอ้ยน้ำ
แสดงว่าบ่มีไผมาแล้วจังดอกใหญ่ปาน
เฮ้ยเลย
นี่ดิ
อู้มาเป็นหน่อยแท้เนาะ คุณเด็กงาหนึ่ง
เอาเดี๋ยวจังไป
โอ้ยมันเป็นของสาวอยู่หน่อยแท้เนาะพี่น้อง
ออกหน่อยแห้งเนาะ
เอา ดุนไปน้ำกันจ้ะ พอบ้านได้ก็มีแต่หมอง เก็บบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
มื้ออื่นสาวอยู่สิมาเก็บจ้ะพี่น้อง
มองเก็บได้ไปเห็นหน่อยๆครับพี่น้อง
จ้ะพี่น้องลุ้นไปน้ำกันเด้อจ้ะมื้ออื่นแม่ป้ามีสิได้เก็บบ่ คันได้เก็บมันบินจ้ะ มื้อนี้พี่น้องเฮาก็
นี่ อีกดอกนึง
หลายแน่เนาะ
ครับผมนอนเฝ้าสำเร็จครับพี่น้อง
นี่บ่
<laughs> บ่เป็นลายธรรมดา
พี่พี่
เก็บตามสภาพที่เพิ่นออกแล้วครับพี่น้อง เราก็เปลี่ยนหน่วยฟูมาเนาะ
แม่นจ้ะ อ่ะจากมือก็ต้องเป็นของเฮาละ เมื่อวานยังเป็นอยู่ เมื่อวานก็ดอกน้อยเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานคือว่าแล้วเฮาเกือบว่าเจ้าแหลกๆจ้ะ พี่น้องว่าได้แต่เบิ่งคือกันเก็บบ่ได้พี่น้องว่า
เห็นหรือเปล่า
ผู้เพิ่นมาก่อนเนาะ
แม่นครับ
พี่น้อง บินแล้วบานนี่อุ๊ย คอยเด้อ
ระวังระวัง
คอยเด้อยุ้ยคอยเด้อ คอยเด้อยุ้ย
โอ้มืนลงเลย
คอยเด้อยุ้ย
<laughs> เอาเอาลงหอดผืนแลนคัก
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อู้ยอีพ่ออีแม่
เป็นจังได
ป้าด
อุ้ยเห็ดครับนี่ครับพี่น้อง
นั่นมันตกเป็นของเฮาละ
อุ้ยเห็นเบิ่งความงามก่อนเนาะ
อู้ แม่นจ้ะ
อุ้ย
เอ้ยหุ่นพี่น้องเบิ่งเน่อ้ายหุ่น
พูนครับ
เอ
นี่มันต้องอาบแนวนี้ครับพูนอยู่ทั้งล่างพูนครับพี่น้องพูนเนาะ
้ย จ้ะเอาเคลียร์ออกก่อน
ส่วนทั้งลุมเพิ่นเนาะครับพี่น้อง พูนพูนก็มีได้ครับ ส่วนถึงๆครับ
บินจ้ะพี่น้อง
ของฝั่งนี้เนาะ
บินจ้ะบินบิน
พอแล้วเนาะวันนี้เนาะ
พอแล้ว
เอาเก็บครับเอาจากทางใดแม่ปะหมี่
มาสิเอาแต่ผีแล้วลงไป
เอา
ไปหอยหันจังเฮ็ดใหม่เนาะ
อึบอับอึบอับ
มา
เอาเลยบ่
พี่น้องเฮาอยากเบิ่งถ้าให้เบิ่งยาวๆแน่พี่น้องเฮาว่า
<laughs> เอาบ่ตัดเนาะ
บ่ตัดเลยจ้ะ
เอายาวๆ
ใส่กระตาหน่วยที่สองหน่วยแรกบ่คันเต็มหรอกจ้ะ
<laughs> หน่วยแรกบ่ทันเต็มนะครับลองเบิ่งหน่วย
เอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณแบบใหม่พัชรี
เอาขอบคุณในที่พออ่อนๆในตีละพอแล้ว
อ่อนแล้วบ่นี่ <laughs> มาตอบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตัว
<laughs> เอา จวดหวาน
โอ้ดีใจแฮะ
ครับพี่น้อง
ว่าแต่สิบ่มานเนาะ
ครับผม
นั่น
เขามองได้พี่น้องก็นอนเฝ้ากันมื้อนี้
มาเป็นมือของเฮาแน่
<laughs> ย้ายไปเรื่อยๆครับ
ใส่แกงจ้ะ
อ้าว
ใส่แม่นผู้สาวกับผู้สาวเต็มที่เนาะ
ดอกนาดีเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยสั่น โอ้นางเก็บเลย ฟินแฮง มื้อนี้ก็ ถือว่ามานเลยได้นี่
พอแนวนี้ก็ถือว่ามันแล้วครับ
เอ้ย
ใส่กำลังพอดีเนาะ
จ้ะ
ส้มดอกเห็ดครับบาน
เมื่อคืนแม่ปามีก็ไปร่วมงาน
ไม่แดงไปอีกบ่
แม่จ้ะบายบายบาย เพราะว่า ออกป่าจ้ะ เอ้ย
ว่าสีแวบๆมองเห็นไหวเนาะแม่ป้ามี
อู้ ย ดอกไม้กับบ่ปานมา เนาะพี่น้องเพิ่นเก็บ
แม่ป้ามี พี่น้องว่า
มาจากไหน
คือตัดไว้แท้บ่ ถ้าให้เบิ่งเฮิงๆแน่
คันแม่นค้อนที่เฮา เก็บได้มื้อนี้จังซี่เนาะ
ครับผม
เอ้ยพี่น้องผู้เพิ่นอยู่เพิ่นก็สิเก็บก่อนเฮาละ
เออบ่ทันใหญ่ปานนี้ซ้ำ
นี่คันให้เต็มที่คือจังซี่จ้ะ บ่ต้องฝ่าวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเก็บฝ่าวเนาะ มันมีไผเพราะว่าเขาเมื่อเบิดแล้ว <laughs> แต่ว่าส่วนมากก็ไปก็สิไปไม้ไผไม้มันเนาะ
ครับผมแต่ไม้เฮาแตกครับ
แตกจ้ะพี่น้องมัน เฮาก็บ่ได้มาดึกคือมื้อวานเนาะมื้อนี้เฮาก็ว่าเพิ่นสิบ่ใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็เลยเลือกมา สากว่าวานแน่จ้ะพักผ่อนนำจ้ะ คุณแม่ว่าให้ ไลน์มาเล่นนำพักผ่อนเด้อลูกคุณแม่ว่า ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้ กำลังใจแม่ปามีพ่อปามีจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดบดนี่เพิ่นก็บ่ได้ออกเบิดปีคือเฮ็ดกอเด้เฮ็ดกอนี่ป้ามาอีกแล้วเด้นี่เนาะ
แม่นครับไปเบิ่งมื้อนั้นเห็นห่างๆครับพี่น้อง
เฮ้ยนี่เต็มตาหมอกอกแล้วบาดนี้ เอาจังได๋ละอายบาดนี้หึ
อ้าว ขี่ค้อนเก็บตูดไปเรื่อยๆเลยติ
ขี้ค้อนเก็บเลย เอาจังซั่น
ได้อยู่บ่ จะไปไปเก็บมาแต่หลุมเลย
โอ้ย
ตูดขึ้นใครก็ตูดลงอยู่
ตูดลงผักเลยเฮ็ดจังได๋ <laughs> อุ้ย เกือบแล่นลง ผักหินเลยมื้อนี้จ้ะ
ได้บ่
ได้อยู่แล้วล่ะ
ขาบขาบตูดลงไปนั่นสิตูดขึ้นบ่ นี่ครับพี่น้องมันอยู่น้ำนาผาครับ
ก็สูงแน่อยู่เนาะ
เอาจังได
ขาสั่นหย่อนอยู่ได้นี่ อายไปอยู่พุ่นเขาสิค่อยๆลงไป อัดอัด นักบ่ล่ะ
บ่ฮัก
มันคงอยู่บ่
มันคง เอา
ใช้วิชาโตเบาจ้ะบัดนี้ แต่ที่จริงแล้วก็บ่เบาดอกจ้ะ
เบิ่งหลายๆมุมครับพี่น้อง
บังบ่
เก็บผุ่นแล้วเนาะมา
เนาะ อุ้ยใจคือเต้นบาน
โอ้ยสูงขึ้นเลยเนาะ บ่ได้ยืนขี้ดินเก็บกันแน่นี่ละ
เอ้ย ขาวิดดินนี่เป็นตาย้านแน่ ใจเย็นๆด้วยค่ะ พี่น้องจ้าแม่ปามีใจสั่น
แต่คือ สั่นหดขาพุ่นแล้ว
สั่นหอดค่ะคนถึงจะย้านความสูง
อ้าวนำลงมาเรื่อยครับ
เก็บก็ ยากแน่เนาะคันสูงสูง
ครับผม
สูงก็ว่าสูงเตี้ยก็ว่าเตี้ยเด้อบาดนี้
เอ้ยให้มีเก็บนะ ขึ้นก็ไม่เก็บยังขึ้นเลย
แม่นโพด รับได้อยู่บ่ล่ะอ้ายรับได้สองคนอยู่บ่
ไอ้
ร้อยโลพุ่นเด้นี่สองคนนี่ ร้อยกว่าพุ่นแหม เอาสิ อุ้ยใจสั่น
เอาเหลือทางนี้ครับ ได้บ่ได้บ่
ได้
บ่มันคือยืนขี้ดินบันไดแล้วเนาะ
เอาเป็นไง
<laughs> นี่ครับพี่น้องสุดนี่ ผุนครับ
เก็บอะไรไปจะพี่ได้ได้อะ
อ้าวก็ให้เก็บไรมาแต่หันละ อ๋อ เมื่อวานนี้ซุ่มนั่นสิซ้ำนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
วันนี้เพิ่นพื้แน่ครับ
นี่ล่ะพอดี โอ้ยมาหอนแฮงแต่ใจเต้นแฮงบาดนี้
กลางลำเลยเด้
กลางลำ ถ้าสิลงเก็บอยู่พื้นก็เก็บบ่ถึง
พอกระเทือนเนาะ
คันสิถ่ายเองก็ย้านพี่น้องบ่เห็นความสวยความงามของเห็ดของมื้อนี้
กันผมสิ
ให้เป็นนางเอกเนาะคอนนี้เนาะ
แม่นครับกันผมสิเก็บให้แม่ป้ามีทายก็ คือสิเก็บบ่งามครับพี่น้อง
อย่าเก็บเองอยู่
แม่นบ่ <laughs> เอ้ยพอดีเลยครับใส่ คุณนะ
โอ้ยอ่อนแฮะ โอ้ย ดอกน้อยก็ยังมีอยู่ไอ้นี่เห็นบ่ค้างนี่พี่พี่ค้างพี่
นี่เนาะ
นี่
เหลือตัวนี้ครับพี่น้องบ้าน ตัวนี้สิใครอยู่สิยืนขี้ดินเก็บได้อยู่ครับ
บ่ยืนเลยสันอยู่ถึงเลย
อยู่เทิงเลยบ่
มันสิลงอยู่
เอาผมสิลงไปอยู่ทางหลุมครับเอา
มา
จวดเนาะ
จวดได้จ้ะแบบนี้
โอ้ยแสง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 
แบบนี้จวดจัดได้
โอ้ย ย้อนแสงแน่
เอามุมใหม่ที่ล่ะ เอามุมใหม่อยู่บ่
เอาบ่เลย
ก็มีแน่ละเนาะ มันเป็นหนังฮอลลีวูดเด้นี่ <laughs> หนังจริง ถ่ายทำจริงทุกวันจ้ะ บ่ได้บ่มีคลิปคือมื้อนั้นบ่ได้ลงจ้ะ
มื้อใดหาบ่ทันก็คือมื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดแล้วครับพี่น้อง
แม่น อ่ะเดี๋ยวว่าน้ำหมูแล้วบัดนี้ค้อนเดียวเต็มตา เดี๋ยวว่าอยู่ดอกเดี๋ยวว่าอยู่ดอก
เบิ่งหลายๆมุมครับ ให้ดีเนี่ยซ้ำนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
จังเก็บครับพอดี ผู้นั้นมากกระโหลบผู้นี้มากกระโหลบเลยครับพี่น้อง
ข่อยรูปแน่เจ้ารูปแน่หลอนเองได้เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าค้อนนี่บ่มีไผรูป
แก้วเนาะ
เดี๋ยว
เออเบิ่งนี่ครับ
เต็มตาหมอกกอก
งามๆครับ
พุ่นน่ะค้อนเดียวเนาะ
แม่นครับ
ค้อนเดียวเต็มตาจ้ะ
ดอกบ่ทันใหญ่เนาะครับพี่น้อง เก็บเองสิบ่ปานใดเด้อครับ ผมอยู่หน้าผาครับพี่น้อง แม่พอมีอยู่ถึงผัก อยู่ในในครับสองสามดอก ครับ สภาพที่เพิ่นอยู่เนาะครับคอนเห็ดครับพี่น้อง เอาเลยครับหมูเพิ่นมีบ่หลายเนาะครับ ครับพี่น้องแม่ป้ามีอยู่ถึงครับ
ไปบ่ได้จ้ะพี่น้องพัก
<laughs> เอาเงาเพิ่นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปุ่นครับ เก็บเองอีกครับ โอ้แนมบ่เห็นหดกล่องเลยพี่น้องเลย โอ้ย นี่ครับ
เฮ็ดคือกันค่ะเฮ็ด
ออกน้ำหาครับพี่น้อง
จ้ะ บ่ได้ถึงน้ำหมอกดอกนี่
<laughs>
ถึงน้ำหนาว
นี่ดอกหินหย่อยใส่อยู่ นี่มีน้อยหนึ่ง
โอ้ยมีห้อยเลยเด้
มีหรือบ่
แม่อันขอนน่ะเพิ่นเก็บเลย เอาอันเหลือ หาเหลือเต็มค้อนคือหันก็สิหูบ่
นี่ครับพี่น้อง บ่โอบเนาะ
แม่น
ไต่คอนเก็บเลย
ซ้ำเลยบ่
<laughs>
ค้อนนั่นออกในเหงาเลย
โอ้มีผู้ยิบอยู่แม่ปะมิ
นี่ เห็นอยู่ บางแน่
หักออกออกบ่นาดูครับ นี่นี่นี่ห้อยยิบเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นเด้เพิ่นหยิบ จงใส่เผาแห้งหยิบบ่เบิด ใหญ่อยู่เด้นะ คุณน่ะ
เพิ่นแปะได้ติดคอน
เผาแห้งเนาะ เลยเอาบ่เบิด
ครับลักษณะ ต้นเพิ่นเนาะครับ หมองเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง หาต้นเพิ่นหักแล้วครับ แม่ปลาหมี่ก็อยู่พูนครับ จะได้
แกงจ้ะ แกงได้ซุปได้เนาะ
ครับ
บ่แม่นกกแคนหินเด้อจ้ะกกนี่ กกอีหยังก็สร้างเถาะบ่แต่เกิดให้เก็บ <laughs> ตัวนี้ดอกแข็งเพิ่น
ร้อนๆครับพี่น้อง
ร้อนร้อน บาดสิมานก็บ่ยากเด้อ ขอนร้อนก็ได้เก็บ บัดสิบ่มานไปจนว่าก็บ่ได้เก็บพี่จ้าพี่น้องให้ไล่เพิ่นอยู่พี่
ตอนนี้เนาะ
นี่จ้ะ
ครับ
นี่ นี่ดอกใหญ่ดอกหนา นี่ เห็นบ่
อ้าว โอ้เสียงพี่น้องเขาก็แซวๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เป็นเห็ดแกงเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าใส่ใหญ่เนาะ
ครับผม
เฮ้ย
หนาคักเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้บ่ล่ะ
ได้
เอาจนได้พุ่นแล้วเนาะ
เอาจนได้ ดอกใหญ่ดอกหนาจ้า นี่ ขอนหลอนทำงานจ้ะโซนนี่ อ้าวพี่น้องขอนหลอนทำงาน
โอ้เก็บมวนคักเนาะ
เก็บหมดแล้วเนาะคิดลงปับปับ
เอาเลยบ่มีหมู
อ้อผู้ ผู้นวลนี่มีสัญญาณเสย แบบนี้ก็เอิ้นเฮ็ดบดเฮ็ดล่มคือกันจ้า
ออกน้ำหากเนาะ
จ้ะ น้ำลำต้นเพิ่นก็ออก
ออกอยู่บ่
ออก
โอ้ย
อืมเก็บง่ายจ้ะ อุ้ยอันตัวเฮาปลาไว้มื้อเช้าเก็บบ่ได้
คันซ้ำนี้เนาะ
คันจำนี่เอ้ย ขอบคุณงามๆ พี่น้ำลำต้นเพิ่น
ลำต้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะ
จ้ะ เฮ็ดแกงคือเก่า นี่จ้ะพี่น้อง
นี่เอาแน่น
เอ้ย
คำหนึ่งแน่น
คำหนึ่งบ่
โอ้เล็งใส่ตัวผีตัว
นี่คำหนึ่งคือกันจ้ะ
หลายหลุมเนาะ
สองหลุมเลยนี่ ตัวนี้หลุนบ่ได้เลย ได้อยู่ดอกหาสิเอา <coughs> เห็นบ่ เดี๋ยวดิตั้งรักไหม ไปถึง
นี่ดิ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวยื้อเลย
ตัวนี้กระด้างเนาะ
จ้ะ
ครับผมก็ได้เวลาอวยครับพี่น้อง
มื้อนี้ได้บินเนาะ
ครับผมหลักๆเขาก็ได้เฮ็ดค้อนหนึ่งเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะบัดนี้ก็เก็บ
ที่เหลือก็ปลาป้ายครับ
แม่นจ้ะ ขอนหนึ่งนี่ได้ตาหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าขอนเก็บบ่ได้ก็หลายจ้ะพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดซุขอนเนาะ
แม่นครับ
ก็รอลุ้นกันจ้ะมื้ออื่นว่าสิทันบ่จ้ะพี่น้อง
ไม้เฮาแตกครับพี่น้องเพราะว่าเฮาเห็นตุ่มไว้วานเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นกระจี้เพิ่นไว้วานนี่เขาบ่ทันครับพี่น้องมานอนเฝ้า
กะจ้างเฮาก็ยังหมานอยู่เฮาไปหม่องใหม่เฮาก็หมานคือเก่า
แม่นครับ
มื้อนี้สองตาจ้ะพี่น้องก็สิเป็นเฮ็ดแกงล้วนๆจ้าพิกัดที่มากับผู้บ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมถ้าลุ้นกันมื้อหน้าครับพี่น้องเฮามาหม่องใหม่เฮาก็เห็นตุ่มเพิ่นคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง